ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับเมนูง่ายๆ สบายๆ สไตล์หนุ่มโสดครับผม
Oh my gosh!
เมนูง่ายๆ สบายๆ สไตล์หนุ่มโสดวันนี้ขอเสนอเมนู แกงส้มก้านตูนใส่มะเต้หรือมะละกอกับปลานิลนะครับผม
Wow.
ร้อนๆหอมกรุ่นจากเตานะครับ แหม่ ช่างน่ากินน่ากินนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ สบายๆนะครับ ที่ไล่ชิมแล้วจะต้องร้องขอเบิ้ลอีกจานครับผม
Oh no!
บวกด้วยไข่ดาวร้อนๆหอมกรุ่นเพิ่งลงจากกระทะมาใหม่ๆนะครับ แม่กินกับแกงส้มช่างเข้ากันเข้ากัน รับรองใครชิมแล้วต้องติดใจแน่นอนครับผม เป็นเมนูง่ายๆที่สามารถทำกินได้ทุกบ้านนะครับผม เป็นเมนูที่ง่ายมากทำกินแล้วอร่อยฟินเวอร์แน่นอนครับผม แต่ถ้าจะให้อร่อยฟินยิ่งขึ้นนะครับ ต้องกินกับคนที่เรารักและรักเรานะครับ ถึงจะฟินแน่นอนครับผม
Wow.
ถึงจะเป็นเมนูง่ายๆพื้นๆนะครับ สามารถทำกินได้ทุกบ้านนะครับ แค่นี้ก็ฟินแล้วนะครับ ไม่ต้องเลิศหรูมากมายนะครับ แค่นี้ก็ฟินเวอร์แน่นอนครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มากินข้าวกินข้าว มา
แซ่บไหม
แซ่บ
Yes!
และนี่แหละครับคือชีวิตง่ายๆ สบายๆ สไตล์หนุ่มโสดอย่างผมนะครับผม